สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามนะครับ ช่องรถไถมือสอง ร้านปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในช่วงเช้าของวันอาทิตย์นะครับที่ 24 พฤษภาคมนะครับ 2563 นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตสินค้าหน้าร้านแล้วก็สินค้าหลังร้านนะครับ ที่ยังขายได้นะครับ ประจำวันนี้เช่นเคยนะครับ เราจะไปดูว่าเหลือรุ่นไหนนะครับ ที่ยังขายได้บ้างนะครับ เมื่อวานก็ติดจองไป 2 คันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู รุ่นไหนนะครับ เอาเฉพาะคันที่ยังขายได้นะครับ เริ่มที่คันแรกนะครับ จะเป็น Kubota L2808 นะครับ คันนี้จะเป็น 28 แรงนะครับ เดี๋ยวเบาะหลังคาเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้นะครับ คันนี้จะไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ จะเป็น เอกสารซื้อขายจากทางร้านนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบเทพเลยนะครับ ยางหน้าก็ประมาณ 70% นะครับ ยางหลังก็เช่นกันนะครับ คันนี้ทางร้านเก็บสี เก็บสภาพให้เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่เปลี่ยนเบาะเปลี่ยนหลังคานะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ คันนี้จะได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ได้ด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลังนะครับ ราคานะครับ ราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับ 155,000 บาท ตัวนี้จะเป็นตัวกระบอก ยกใบมีดคู่นะครับ มีกระบอกยกใบมีด2ข้างเลยนะครับ คันต่อมานะครับ จะเป็น Kubota L4508 ตัว DI Special นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใบมีดคานบนนะครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 54 นะครับ คันนี้ราคาก่อนจะเก็บสภาพก็จะอยู่ที่ 215,000 บาทนะครับ 215,000 บาท อุปกรณ์ก็ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ คันต่อมานะครับ จะเป็น Kubota L5018 นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่เช่นกันนะครับ L50 คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 60 นะครับ คันนี้ยางดี4เส้นเลยนะครับ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ น้องๆรถใหม่เลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะได้2ชิ้นนะครับได้ด้านหน้าแล้วก็ ผานพวนนะครับผานพวนจะเป็นผาน5ใบ24นะครับ เฮฟวิพัฒน์นะครับตาช้างนะครับ ราคานะครับราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ 400,000 นะครับ 495,000 บาทนะครับ 495,000 บาทนะครับจะส่งให้ลูกค้าฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับ ส่วนคันต่อมานะครับจะเป็นเจ้าคูโบต้า L 3608นะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี53นะครับปี53คันนี้จะได้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับจะได้ด้านหน้านะครับแล้วก็ผานพวนตาช้างนะครับจะเป็นผาน5ใบ22นะครับ เรามาดูท้ายนะครับ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ อันนี้สีเดิมนะครับลูกค้า สีเดิมก็สวยอยู่แล้วหรือลูกค้าอยากให้ทางร้านเก็บสีให้เพิ่มเติมก็พร้อมยินดีจัดให้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าท่านไหนชอบนะครับชอบแบบเดิมๆแบบนี้หรือชอบเก็บสีนะครับ ราคานะครับราคาก็จะอยู่ที่ 255,000 บาทนะครับ 255,000 บาทนะครับ ราคานี้พร้อมเช็คระบบนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ พร้อมจัดส่งให้ลูกค้าฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับ 255,000 บาทนะครับ 255,000 บาท ส่วน คูโบต้า KRT นะครับ เมื่อวานก็ติดจองไป1คันนะครับคันนี้ติดจองเมื่อวานนี้นะครับ จะเป็นลูกค้าจาก อำเภอมัญจาคีรีนะครับจังหวัดขอนแก่นเรานี่เองนะครับ เดินทางมามัดจำนะครับ ตอนนี้ KRT นะครับ KRT เหลือ1ตัวนะครับที่ยังโสดนะครับ KRT จะเหลือตัว KRT 140 ตัว PTO นะครับคันนี้ยังโสดนะครับ คันนี้จะไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ จะเป็นเอกสารซื้อขายจากทางร้านนะครับ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็จะได้2ชิ้นนะครับได้ ด้านหน้าแล้วก็ ผาน3นะครับ ยางหลังเกือบ 100% เลยนะครับ 90% นะครับ ยางหลังใช้ได้อีกยาวนะครับ คันนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ได้ด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลังนะครับ ราคา 99,000 บาทนะครับ เราจะมาดูคันต่อไปนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ อยู่ขอนแก่นฝนตกเลยนะครับ ตกทั้งคืนเลยครับเมื่อคืน คันต่อมานะครับที่ยังขายได้นะครับ ก็ จะเป็นเจ้าจอห์นเดียนะครับจอห์นเดีย 5045D คันนี้เลยนะครับ คันนี้ก็เมื่อวานช่วงบ่ายก็ได้รีวิวให้ลูกค้าชมกันไปแล้วนะครับ รีวิวระบบการทำงานนะครับ จอห์นเดียคันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 57 นะครับ ปี 57 คันนี้จะได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ จะเป็นผาน 5 นะครับ ราคานะครับ ราคาก็ จะอยู่ที่ 345,000 บาทนะครับ 345,000 บาทเท่านั้นนะครับ อยู่ด้านในก็จะเหลือ 2 คันนะครับที่ยังขายได้ L36 คูโบต้า L36 แล้วก็ยันมา35 นะครับ เดี๋ยวว่างๆเราก็จะพาไปชมนะครับ เดี๋ยวเก็บงานเก็บสภาพเสร็จเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ลูกค้าชมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์มือ 2 ก็ สามารถโทรสอบถามนะครับ โทรจองหรือโทรนัดดูรถได้นะครับ ที่เบอร์ 088 นะครับ 328 5315 นะครับ 088 328 5315 นะครับ ปกรณ์แทรกเตอร์จะตั้งอยู่บ้านม่วงนะครับตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถมาเพิ่มเข้ามาใหม่ยังไง อัปเดตยังไง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ลูกค้าชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ